มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตำรวจจับนาราเครปกระเทยคาบ้าน 21 มีนาคม 2566 พันตำรวจตรีอนันต์ นานาสมบัติ กำลังเจ้าหน้าที่กก.1 บก.ปคบ.กระจายกำลังลงพื้นที่ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 3 จุด แบ่งเป็น 2 จุดในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และก็ 1 จุด ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี เพื่อจับตัวนายอนิวัฒน์ประทุมถิ่นหรือว่านาราเครปกระเทยอายุ 24 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ 751/2566 ลงวันที่ 20 มีนาคม 2566 ข้อหาโฆษณาหรือว่าสนับสนุนให้มีการกระทำผิดกฎหมาย ฉ้อโกงประชาชน ทุจริตหรือว่าหลอกลวงโดยการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จกู้ยืมเงินเป็นการฉ้อโกงประชาชน โดยจุดเป้าหมายสำคัญที่เข้าตรวจค้นครั้งนี้อยู่ที่บ้านเลขที่ 15 หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านกรด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นบ้านพักแฟนหนุ่มของนายอนิวัฒน์หรือว่านาราเครปกระเทย และเชื่อว่าน่าจะเป็นสถานที่กบดานซ่อนตัวของนายอนิวัฒน์ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบตัวนายอนิวัฒน์อยู่ในบ้านหลังดังกล่าวจริง จึงแสดงตัวเข้าจับกุมพร้อมกับตรวจยึดโทรศัพท์มือถือจำนวน 4 เครื่อง iPad 1 เครื่อง และก็สมุดบัญชีธนาคาร 6 เล่ม ส่วนเป้าหมายจุดสำคัญต่อมาอยู่ที่อาคารพาณิชย์เลขที่ 77/3 ตำบลบ้านกรด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังทราบว่าถูกใช้เป็นสถานที่เก็บสินค้า และสถานที่ไลฟ์ขายของกล่องสุ่ม ซึ่งจากการเข้าตรวจค้น เจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดกล่องสินค้าได้เป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายจำนวนมากเข้าร้องเรียนกับพนักงานสอบสวน ว่านายอนิวัฒน์หรือว่านาราเครปกระเทยนั้น ซึ่งเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังมีพฤติการไลฟ์ขายของกล่องสุ่ม อ้างว่าหากซื้อกล่องสุ่มในราคา 10,000 บาท จะได้รับทองคำ2 สลึง รวมถึงเงิน 6,000 บาท แต่ถ้าซื้อกล่องสุ่มราคา 50,000 บาท จะได้รับทองคำ3 บาท เงินสด 20,000 ถ้าลงทุน 100,000 บาท จะได้รับทองคำ5 บาท เงินสด 50,000 บาท แต่เมื่อผู้เสียหายโอนเงินซื้อกล่องสุ่มไปแล้วนะคะ นายอนิวัฒน์กลับไม่มีการจัดส่งกล่องสุ่มให้ตามที่ตกลงกันเอาไว้ เข้าข่ายหลอกลวงเอาเงิน จึงได้จัดกำลังลงพื้นที่สืบหาเบาะแส พร้อมรวบรวมพยานหลักฐานจนนำไปสู่การออกหมายจับ และนำมาสู่การจับกุม ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการนำตัวมาสอบสวน สอบปากคำเพื่อดำเนินคดีอย่างกก1บกปคบค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ